มาเลยจ้าพี่ๆจ๋าบ้านไหนนะคะ ที่กำลังอยากได้แบบว่าถังขยะแบบใหม่นะคะ แบบมินิมอลมินิใจวันนี้กดในไลฟ์น้องได้เลย เดี๋ยวจะมาเปิด flash sale ให้พี่ๆใครที่แบบว่าเคยไปซื้อราคา สามร้อย สี่ร้อย นะแม่ มาทางนี้ได้เลยนะคะ มาทางนี้ได้เลย วันนี้นะคะ ถังขยะแบบมินิมอลมินิใจแม่ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะแค่กดปุ๊บนะคะ เปิดเลยนะคะ ตัวนี้นะแค่กดปุ๊บนะคะ ฝาเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เลยนะคะ ปุ่มเดียวนะคะ ตัวนี้นะเปิดปิดง่ายนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าป้องกันไม่ให้แบบมีกลิ่นขยะออกมาด้วย วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยอะตะกร้า flash sale มาแล้วพี่ๆจ๋านะคะ ใครเห็นราคาดีๆแบบนี้เนาะ สามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะจ๊ะ มีสีเขียวแล้วก็สีเทา จริงๆอ่ะเขาจะเป็นเทาขาวสวยมากคุณพี่ เอาไปวางไว้มุมไหนของบ้านก็ได้ ก็คือมันจะไม่ขัดกับบ้านเราเลย มันจะสวย มันจะแบบมินิมอลมินิใจสุดๆเลยค่ะคุณพี่ เป็นถังขยะในครัวเรือนนะคะ จะไว้แบบในห้องนอนก็ได้เนาะ หรือว่าจะจะไว้แบบใต้โต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าจะไว้ในห้องครัวก็คือได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับฝาเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะ วันนี้ราคาดีมาก ราคาเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆจ๋า ใครเห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วนะคะ รีบกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลย เพราะว่าตะกร้า flash sale เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะแม่ ใครสั่งซื้อก่อนได้ไปก่อนนะคะ แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสั่งซื้อแล้วจ้า น้องสาวเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะ วันนี้มีสองสีค่ะ มีสีเขียวนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ สีเทาเนาะ ตัวเนี้ยคือแบบขายดีมาก สีเทาหมดไวมากคุณพี่ เพราะฉะนั้นใครที่เล็งสีเทาอยู่ รีบชำระเงินได้เลยนะคะ รีบชำระเงินได้เลย มีสองขนาดนะจ๊ะ มี สิบสี่ ลิตรนะคะ คุณพี่ แล้วก็ สิบสาม ลิตรเนาะ คุณพี่กดได้เลยนะคะ ดูขนาดได้ในตะกร้าเลยนะคะ วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะแม่นะคะ รุ่นนี้ขายดีมาก แล้วรีวิวจึงรีวิวปังรีวิวคือ สี่จุดแปด ดาว พี่ๆสามารถสั่งซื้อไปได้เลย แล้วใช้งานกันได้แบบยาวนานเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าตัวเนี้ยนะเป็นเกรดพลาสติกอย่างดีเลยค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ กดไปใช้ในบ้านได้เลยนะคะ น้องชอบตรงที่แบบสีมันสวยมากคุณพี่ กดไปได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวห้องน้ำนะคะ ได้หมดเลย เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกเป็นวัสดุพลาสติก พี พี หนาทนแข็งแรงใช้งานง่าย แล้วมาพร้อมกับฝาที่แบบปิดกันน้ำกันฝุ่นกันกลิ่นแบบว่าขยะเนาะกลิ่นไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยนะคะ ตัวเนี้ยกดไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยแม่นะคะ ใครเห็นคูปองจัดส่งฟรีรีบเก็บรีบใช้งานได้เลย เพราะว่าคูปองมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ วันนี้ flash sale น้องเหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายแล้วแม่ คนกดกันมารัวๆเลยนะคะ ตอนนี้ตะกร้าแบบว่าโอ้โหแม่ฮอตไม่ไหวเลยค่ะนะคะ ใครที่ยังไม่ชำระเงินนะคะ ระวังพลาดราคาดีๆแบบนี้นะคะ พี่ๆรีบกดชำระเงินได้เลยสำหรับขยะมินิมอลมินิใจนะแม่ ตัวนี้มีสองขนาดไปกดเลือกขนาดได้ในตะกร้าเลยนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นเหลือแค่ หกสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าพี่ๆแบบไปหาซื้อเนาะข้างนอกเนี่ย น้องจ๋าบอกเลย สามร้อย สี่ร้อย แม่ วันนี้กดในไลฟ์ได้เลย แบงค์แดงใบเดียวมีทอนจ้ะ จัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ มาพร้อมกับคูปองจัดส่งฟรีด้วย หรือใครที่บอกว่าอุ๊ยเห็นราคาถูกกว่าที่น้องบอกคุณพี่ แปลว่าเครื่องพี่เนี่ยได้คูปองพิเศษไปนะคะ ไม่ต้องตกใจกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลย วันนี้ถังขยะมินิมอลมินิใจราคาไม่ถึงร้อยนะคะ คุณพี่กดสั่งซื้อได้เลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยจ้า ตอนนี้ตะกร้า flash sale จะหมดแล้วนะคะ พี่ๆขาใครยังไม่ชำระเงิน รีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ